ครับซึ่งมีท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดตำรวจ ภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดในอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาเอ มิ สวากขาโต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเต วิสุง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อะไรครับเชิญครับ ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมัตพังอปราทังขมตุโนพันเตขมตุโนพันเต ครับทุกท่านได้อธิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธมิ่งเมืองมงคล โดยท่านทรงพลใจกริม และท่านบรรจงโฆสิตจิรนันท์ครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญท่านยัง
ยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนชยมังคะเลอปราชิตปัลลโมทติสุดาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังทังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
ได้ค่ะความทิพย์33รอก่อนนะครับลงพักก่อน
มาท่านผู้การมาเลยครับท่านผู้การ มาฝั่งผมเลย เรียบร้อยนะ
เก็บไว้ก่อน
ไม่ได้เลยนะ
ยิงออกได้เลยครับ พระพุทธศาสนิกชนนะคะจำนวน 1,101 คนนะคะ ซึ่งในวันนี้ขบวนนะคะจะเคลื่อนผ่านบริเวณถนนสุนทรเทพนะคะ ผ่านถนนสุริยเดชบำรุง และถนนผดุงพาณิชย์นะคะ ซึ่งตลอดดร.ตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะ เข้าเยี่ยมชมหอโหวดร้อยเอ็ดของเรา และได้ร่วมกันหารือกับทางด้านเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในขณะนั้นนะคะ ก็ได้จัดทำหนังสือขอประทานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ไปยังสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ซึ่งนายวันชัยคงเกษมและคณะก็ได้เข้าเฝ้านะคะ ขอรับประทานพระบรมสารีริกนะคะ มาสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะร่วมด้วยค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นพิธีอัญเชิญนะคะ ซึ่งขณะนี้เป็นพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและก็พระพุทธมิ่งเมืองมงคลในวันนี้นะคะ หลังจากที่มีขบวนอัญเชิญแล้วนะคะ ก็จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์บูชาพระบรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็เจริญจิตภาวนานะคะ เพื่อถวายพระพรชัยมงคลกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนนะคะ ที่อยู่บริเวณสองข้างทางที่ขบวนเลื่อนผ่านนะคะร้อยเอ็ดค่ะได้จัดทำนะคะ เป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของกิจกรรมเส้นทางที่เคลื่อนผ่านนะคะ เราจะเคลื่อนผ่านทางด้านทิศตะวันออกของหอโหวดร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ถนนผดุงพาณิชย์นะคะ ซึ่งจะเคลื่อนผ่านทางด้าน ทางประกองเชียร์นะคะแล้วก็หน้าหอโหวดร้อยเอ็ดนะคะ ให้ประชาชนได้ร่วมกราบไหว้สักการะบูชาค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์บูชาพระบรมสารีริกธาตุ
โพธิ ยา นันทิวาปัลลังเก เสปตวิโปคะเร อภิเส เก สัพพ พุทธานังอาคาปะปะปะตังสุ ติตังสุขโนสุโม โต เยทังพระมจมโนกัมมังปณิทิเตปทา ปทาพันตันเท ปทักขิเน โพธิยาโมเลสภิเสเกสัพพพุทธานัง ปะโตปโมทติสุนา ปะพาตังสุโหติตังสุขโนเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลปันตเต
อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุท สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห ปัญจพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาดิสานิกตวานาสัพพัตมาปราจิตา